เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิอ่ะ
กรรมการเมฆกรรมการเมฆไอ้เหี้ย
ไอ้นี่จะหลบวิ่งชนไม่ทันนะมึง
ไอ้ โอ้ย
เนี่ย
รถใครนะรถรถรถใครนะ
เฮ้ยเบรก
รถเมก
แดกขาดแดกขาด
เด็กขาย
บอกแล้วแรงไอ้สัตว์
เออเมกมาทำเครื่องมา
ไอ้เหี้ยนู่นแล้วไอ้เหี้ยนู่นไปไหนนะ
เครื่องเดิม อย่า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 พึ่งรถกูเดี๋ยวค่อยทำ
ว้าว ว้าวแอมมาดิ
จะรอกูก่อนแป๊บนึงจะเจอกัน
แอมมามึงกับกู
ไอ้เหี้ยดูเหี้ยนั่นมึงดูเหี้ยนั่นดิ
รถกูล้มจนได้จริง
เฮ้ยรอด้วยรออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเยี่ยมกู
โอ้แดกขาด เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างกับรีวิวของ
โอ้เรื่องยี่เมตรแดกขาดจริงด้วยนะ ไอ้เหี้ยดูดูกูขี่มามึงถ่ายไปเรื่อยเลยสัตว์
เป็นเป็น
โอ้ย
อยู่แล้วชั่วโมงเนี้ย
จะตกใจ
คันนั้นเดี๋ยวกูขี่เอง
เฮ้ยแข่งวะ
บ้าแข่งบ้าอะไรครับ
เหี้ยยังไม่ตายนี่เลย
เดี๋ยวไม่ได้ด้วยหมวกกันน็อกอะ
เดี๋ยวจังหวะ
วันรถแอลจริง รถเมย์สู้ไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยยังจะเจอยกล้อกันอีก
ถ่ายไปเรื่อยเลยเหี้ยแม่งเมมกูไม่มีเหี้ยเลยมีลูกสองลูก
โก ดูรถไอ้เมย์
มองไม่เห็นกูหรอกกูเป็นใครเหี้ยกูปลอมตัวมาไอ้สัส
ดูรถไอ้เม ย์เอาดูรถไอ้เมย์ เอลยังปาดหน้าด้วยก็ขี้โกงอ่ะ
ต่อเขาดังฮะ
อันนี้ไม่กล้าขี่เร็วไอ้เหี้ยใครวะอันนี้ไม่กล้าขี่เร็ว
ไม่มีอะไรทำแล้ว
มันออกก่อนกูอ่ะไอ้เหี้ยคิดดู
เฮ้ยพอดีน้ำมันหมด
ยังไม่หมดไม่หมด
ไอ้เหี้ยไม่เฮ้ยโอมโอมกูขอ
มาสิมา ไอ้เหี้ยพอดีน้ำมันหมดมึงเชื่อกูไหม
ไม่ต้องขี่เลย
ทำเต็มถังไหมล่ะ
ไปต่อดอกนะ
ครับ จี ที เอส จี ที เอส เรียบร้อยแดงขาด ถ้าเป็นเรื่องไอ้เหี้ยเริ่มไหนแต่ละแล้วแต่จริงนะ นี่นะเดี๋ยวกูส่งมาให้มึงแล้วเนี่ย จะล้ม มัวจะมัวจะล้มนะ
พอแล้วไอ้เด็ก
ป้าเมฆป้า พอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้วพอแล้ว
มายกได้ดิมายกได้ครั้งนี้
แอน สงสารรถ
แอลพอแล้วแอล
กู ไอ้พอแล้ว
อ่ะ อีกทีอีกที
ไอ้พอเหี้ยไปกันเอง
โอ้ย
นี่คันนี้มันต้องกล่องตัดแล้ว กูเลยไป
<laughs>
กูฝากครอบหลุดยกไปยกมาป้าเนี่ย
ไป ไป ไป
ป้าเหี้ย
ไป
เฮ้ยถ้ายกมั่งดิ